สวัสดีค่ะ นี่เป็นรุ่นทรัพย์เหลือล้นไอ้ไข่ สองห้าหกสอง วัดเจดีย์นะคะ หล่อลอยองค์ทองชมพูนะคะ ขนาด สาม เซนนะคะ สวยงามมากๆนะคะ อยู่ในซองนะคะ ที่ก้นก็จะมีรูปกอไก่นะคะ เป็นโค้ดนะคะ สวยงามแท้จากวัดทุกองค์นะคะ มีอ่านี่เป็นเม็ดแตงนะคะ เม็ดแตงทองชมพูนะคะ เงากระจกสวยงามมากนะคะ วันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นรูปอัดแข็งนะคะ ภาพเป็นทองเงานะคะ เนี่ยนะคะ ข้างหลังก็เป็นเนื้อนูนนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมเนื้อเงินนะคะ เนื้อเงินเม็ด อ่า เนื้อเงินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดแตงเนื้อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ สวยงามนะคะ องค์นี้เป็นหล่อลอยองค์สองเซนเนื้อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ สวยงามมาในกล่องกำมะหยี่นะคะ ไม่ผ่านใช้งานนะคะ ใต้ฐานขององค์ลอยองค์เขาจะมีโค้ดกอไก่นะคะ ของแท้ต้องมีโค้ดกอไก่นะคะ สวยงามตามจริงท่านใดสนใจก็ทักถามมาได้นะคะ